นี่เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สองของระบบ
นี่เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สองของระบบ
อัลโก
อัล
โมตา
โก
กว่า 1,000 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ลาสิก ชั่วร้ายพ่ายแพ้ต่ออลิสและเพื่อน ตั้งแต่นั้นอัลโกเจริญสุขภายใต้การดูแลของคอมพิวเตอร์ยักษ์ที่เรียกว่าสมองแม่ สมองแม่ได้สร้างฟาร์มโดม
ลาสชั่วร้ายพ่ายแพ้ต่อ
เมื่อ โมตาแห้ง
และเพื่อน
เพื่อให้พืชเจริญเติบโต แต่คนของระบบอัลโกอาจจะไว้ใจในปีที่ยาวของความสงบสุข และตอนนี้ความชั่วร้ายคุกคามระบบอีกครั้ง ผู้ที่สามารถปลดปล่อยความลับความเป็นเวรเป็นกรรมของอัลโก
ตั้งแต่นั้น
สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีชาวเกมเมอร์คอ RPG 14 บิตทั้งหลายนะครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมFantasy นะครับ Star 2 นะครับ เตรียมชมกันเลยนะครับ มาดูกันเลย นะครับใส่ชื่อไปนะครับ ในนี้ขอใส่ชื่อว่าแปะนะครับ เร็วๆๆโอเคครับแล้วก็กด N ไปเลยนะครับ ฉันโดนฝันร้ายหลอกหลอนทุกคืน เด็กสาวที่ต่อสู้กับปีศาจยักษ์ ฉันอยู่ใกล้เหตุการณ์นั้นด้วย แต่ไม่สามารถขยับ หรือพูด ทั้งหมด ที่ฉันสามารถทำได้คือ ดู ในขณะที่เธอกำลังถูกปีศาจ จู่โจม เช่นเดียวกับเธอคือการ ต่อสู้ เพื่อชีวิตของเธอ
เด็กสาว
และต่อมานั้นผมก็ตื่น
เดียวกับ
ผมตื่นขึ้นมาในห้องของฉัน แสงไฟเช้าตรู่ ฉันเต็มไปด้วยความเศร้าอย่างไม่น่าเชื่อและความหวาดกลัว ผมแปะตัวแทนที่นี้ใน พาซิโอเมืองหลวงของโมตา ผมสั่นหัวของผม ราวกับกระจายเศษเล็กเศษน้อยของความฝันออกไป ฉันไม่สามารถ มีเวลาที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับ การฝันเหมือนเด็ก ฝันร้ายในยุคนี้ ฝันร้ายในยุคนี้คือไบอันที่คิดจะครอบครองเมือง และสภาพแวดล้อม ผมเปิดหน้าต่างและหายใจลึกๆของอากาศบริสุทธิ์ มันดูเหมือนจะล้างความฝันที่เลวร้ายนี้ออกไป นะครับ จากนั้นเราก็ไปหาไอ้เท่านั้นแล้วก็ว่าสวัสดี แปะนะครับ มันบอกว่าเกือบ2 ปีที่ผ่านมานะครับ งานนี้จะเป็นงานที่ยากที่สุดนะครับ ก็คือ ต้อง ไปที่ Monster Lab นะครับ ก็คือต้องไปที่ Monster Lab แล้วก็ไป หาวิธี ไปดูว่าทำไม Monster เหล่านี้จึงได้เกิดนะครับ แล้วก็ไปหาวิธีที่จะนำพวก monster นะครับ ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะครับ ครับ แล้วก็ กลับมา แล้วก็ มันบอกว่าแปะนะครับ ฉันหวังว่า เราจะพบกันอีกครั้งนะครับ จะกลับมาแบบปลอดภัยกับเครื่องบันทึกอีกหนึ่งอันนะครับ เพราะว่า เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็กลับบ้านไปเตรียมความพร้อมนะครับ เลื่อนรถไปหาหญิงสาวนะครับ หญิงสาวชื่อว่าเนลนะครับ ก็เหมือนดูกังวลนะครับ หญิงสาวก็ คือแบบห่วงเราอะครับ ไม่อยากให้เราไปนะครับ ก็คือ หญิง ผมก็จะเล่าประวัติหญิงสาวนี่คนนี้นะครับ คนเนลนี่ก็ เธอนะครับ เป็นคนเป็นมีเซลล์ครึ่งมนุษย์ครึ่งบรรดาสัตว์ไอ้ monster ไอ้สัตว์ประหลาดนะครับ เธอเป็นคนที่โดนขับไล่จากสังคมนะครับ ตอนที่ผมเจอกับเนลครั้งแรกนะครับ ก็ตอนที่เธอยังเล็กนะครับ นะครับ จากนั้นเนลก็จะขอเราไปด้วยนะครับ แล้วตามนางเอกครับ ก็ต้องให้ นางเอกไปด้วยครับนะฮะ ครับ จากนั้นก็ เราก็ได้เดินสักทีนะ บังคับได้แล้วนะครับ เดิน โอเคนะครับ ก็จากนั้นก็ไปซื้ออาวุธให้อีเนลนี่ก่อนนะครับ โอเค นะร้านขายอาวุธครับ ก็มีมีด มีอะไรครับ มีนะครับ แล้วก็ซื้อของถูกๆกันครับ จนครับ ซื้อของถูกๆไปให้เนลนะครับ ใช่นะครับ โอเค ซื้ออีกอันนะครับ ซื้อ2อันไปเลยครับ มันจะมีซ้ายกับขวาครับ โอเคครับ ซื้อ2อัน โอเคครับ พอซื้อ2อันเสร็จก็ ให้ทำการกดดีนะครับ นะครับ กด D แล้วก็มาที่ EQP นะครับ กดที่ New แล้วก็เลือก Steel Bar นะครับ แล้วก็ใส่ข้างขวาไปนะครับ แล้วก็ใส่ข้างซ้าย โอเคครับ ใส่สองข้าง คือใส่สองข้างนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็เดินออกทางนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็อ๋อไอสัตว์เอ้ยเข้าทางผิดอีกเลย กลับ จากนั้นก็เราต้องเดินเข้าไปทางข้างบนนะครับ เร็ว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 โอ้โหมันทำไมมันไม่มีวิ่งเนี่ย โอเคนะครับ เจอกัน